จะพูดอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเหมือนออกแนวเป็น list หัวข้อสิ่งที่เราอยากจะบอกกับแฟนคลับเอาไว้ แล้วก็ค่อยแบบไปพูดความรู้สึกณตอนนั้นจริง ๆ ของเราเสริมเข้าไปอีกค่ะ
จัดเรียงผิดค่ะ
อันนี้
ใช่ขอมาอีกรอบได้ไหมคะจัดผิด
ทุกคนละกันนะคะ ที่แบบว่าไม่ว่าจะเป็นครั้งที่ 3 แล้ว แต่ว่าทุกคนก็ยังให้การตอบรับพวกเราอย่างดีมากนะคะ แล้วก็ให้ความสนใจแล้วก็สนับสนุนพวกเราทุกคนอย่างเต็มที่เลยค่ะ
SayonaraCrawl ท้องทะเลสีครามวิบระยับตาแดดเผาบนกายเธอเพียงใดไหลของเธอยังคงแหวกว่ายขึ้นมา SayonaraCrawl มอบใจไปให้เธอเพียงใด แต่เธอคงไม่รับรู้สักนิดเลย หากเธอยังคงรออย่างเงาเงาฤดูร้อนแกล้งเราทำไม
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
BNK48 ค่ะ
น้ำหนึ่งค่ะ
มิวสิกค่ะ
เนยค่ะ
ตาหวานค่ะ
ไข่มุกค่ะ
จีจี้ค่ะ
ว้า
หลายเรื่องนะ
ใช่ แต่ว่าพี่มีเรื่องหนึ่งที่ตื่นเต้นมาก
เฮ้ย
คือการพูด ใช่ คือรู้สึกว่าด้วยปีนี้เป็นปีที่ 3 ใช่ไหมคะ แต่ว่าด้วยประสบการณ์เราก็จะรู้สึกว่าต่อให้เราคิดเอาไว้ในหัวแบบว่าเราจะลงหัวข้อนี้หัวข้อนี้แล้วกะจะแบบไปใส่ความรู้สึกนะตอนนั้น แต่พอไปจริงๆอ่ะมันหัวมันจะโล่งมากเลยก็เลยจะแบบกังวลจุดนี้เพราะเราก็อยากจะส่งสารไปถึงแฟนคลับเราแบบให้เต็มที่ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเหมือนตอนก่อนจะพูดใช่ไหมเหมือนหนูมิวสิกโมบายค่ะต้องแบบว่าพอใกล้ๆจะแบบเฮ้ยจะน่าจะออกแล้วมั้งก็คือขอตัวไปเข้าห้องน้ำเพราะว่าตื่นเต้นมากแล้วคือมันเหมือนตื่นเต้นตั้งแต่เริ่มงานนะแล้วเราก็แบบตื่นเต้นไม่รู้จะทำอะไรกินน้ำไม่รู้จะทำอะไรกินน้ำ <laughs> สรุปคือปวดฉี่อะก็คือแล้วก็ขอพี่ทีมงานว่าขอไปปลดปล่อยก่อนไม่งั้นอยากออกไปพูดแบบโล่งๆอะไรอย่างงี้ก็เลยวิ่งไปเข้าห้องน้ำแล้วก็รีบวิ่งกลับมาให้ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตื่นเต้นเรื่อง speech เหมือนกันค่ะ ด้วยความที่เหมือนแบบเราลงงาน General Election มา 3 ปีแล้วแบบว่าก็อยากแบบพูดให้เก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าไข่มุกอะมีตัวช่วยอย่างหนึ่ง <laughs> อันนี้เหมือนจะสปอนเซอร์ใช่ปะแต่ไม่ใช่สปอนเซอร์นะคะ ก็คือไข่มุกอะพกช็อกโกแลตมากินด้วยค่ะ ใช่ตั้งแต่เช้าเลยก็คือพกช็อกโกแลตมาเวลาแบบรู้สึกว่า panic หรือว่าเครียดอะไรเงี้ยแบบรู้สึกว่าถ้าได้ทานของอร่อยอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราแบบใจเย็นขึ้นอะไรอย่างงี้ แล้วก็ให้แบ่งให้เพื่อนๆได้ชิมด้วยค่ะ
เพื่อนๆแปลกใจนะเมื่อกี้
เอ๊ะ เลิกลัก
น่าจะคล้ายๆกัน <laughs> เรื่อง speech เหมือนกันค่ะ
อื ม อืมใช่ค่ะ
มันต่างจากครั้งที่ผ่านมายังไงอะ
คือก็อย่างแบบว่ารอบที่แล้วอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นระบบออนไลน์ใช่ไหมคะแล้วก็จะรู้สึกว่าเหมือนพูดไปมันเหมือนไม่มีคนตอบกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะคนละความรู้สึกกับ ครั้งนี้ค่ะครั้งล่าสุดที่เหมือนกับเรามีแฟนคลับแบบว่ามันเหมือนแบบคอยส่งกันและกันมันเหมือนเป็นความรู้สึกที่ real กว่า real time อะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าชอบปีนี้นะมันรู้สึกตื่นเต้นกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะรอบที่แล้วเหมือนมีปัญหาเน็ตอะไรมากมายเลยค่ะสื่อสารไม่ค่อยได้เลยค่ะหมายถึงหนูเนี่ยแหละ <laughs> กระตุกแล้วหน้าหนูก็ค้างเบลอๆอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ไอ้ที่เตรียมมาก็เลยหายพลุบไปกับเน็ตเลย
หนูพูดค่ะแต่หนูพูดคนเดียวเพราะว่ามันหายไปตั้งนานแล้วเน็ตอะไรเนี่ยค่ะ หน้าหนูก็ค้างอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ใช่
แต่ละคนอะเตรียมตัวยังไงอะอยากรู้ว่าแบบการเลือกเรื่องที่เราจะพูดอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่เชิงอะค่ะคือจริงๆแล้วพอหลายๆคนมักจะเลือกใช้ความรู้สึกจริงนะที่นั้นมากกว่าแต่พวกเราจะ list หัวข้อไว้เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีหัวข้อเราจะไปแบบไปเลย
เราจะลอย
ใช่เราจะยืนแบบจะพูดอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเหมือนออกแนวเป็น list หัวข้อสิ่งที่เราอยากจะบอกกับแฟนคลับเอาไว้แล้วก็ค่อยแบบไปพูดความรู้สึกณตอนนั้นจริงๆของเราเสริมเข้าไปอีกค่ะ
มีใครลืมเรื่องที่ตัวเองจะพูดไหมที่ฟัง
หนูหนึ่งลืมไหมลืมไหม
น่าจะลืมกันทุกคน
พี่
ใช
เลย
่
จัดเรียงผิดค่ะแบบ
ใช่ใช่ใช่
เอาท้าย
อันเนี้ยนะที่นายพูด
เอาท้ายมาหัวเอาหัวไป
ใช่ขอมาอีกรอบได้ไหมคะจัดผิดขอขึ้น ใช่
แต่ก็เหมือนแบบได้พลังจากแฟนๆที่เขาส่งมาเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนละกันนะคะ ที่แบบว่าไม่ว่าจะเป็นครั้งที่3แล้ว แต่ว่าทุกคนก็ยังให้การตอบรับพวกเราอย่างดีมากนะคะ แล้วก็ให้ความสนใจแล้วก็สนับสนุนพวกเราทุกคนอย่างเต็มที่เลยค่ะ
จริงๆ น่าจะรู้สึกประมาณว่าเพราะมันเป็นวันที่มีทั้งความสุขความเศร้าปะปนกันไปอะค่ะเพราะงั้นในเทรนมันก็เลยจะมีทั้งแบบการยินดีความเสียใจคละเคล้ากันไปด้วยเราก็ดีใจที่คนนอกให้ความสนใจเยอะขนาดนั้นเราก็รู้สึกว่าเอ้ย BNK ในอนาคตน่าจะแบบ เป็นที่รู้จักมากกว่านี้แบบมีคนให้ความสนใจมากกว่านี้ก็เลยอยากจะขอ 48 Group Thailand ไว้ด้วยนะคะ
พูดถึงแบบพอไปถึงวันวินาทีที่ประกาศรางวัล มันมีความรู้สึกยังไงที่เกิดขึ้นกับเราบ้าง
โอ้โฮ
วินาทีนั้นเหรอ
เอาจริงๆสำหรับหนูนะคะณปีเนี้ยความแบบความกังวลมันน้อยลงกว่าปีอื่นๆเพราะเรารู้สึกว่า หนูคิดว่าเราทุกคนน่ะน่าจะได้ แบบว่าติดตามดูสิ่งที่แฟนคลับเราอะคอยทำให้เราอยู่เสมอเพราะฉะนั้นเราเลยรู้สึกว่าเขาเต็มที่มากๆแล้วนะจุดนั้นพอวันที่จะประกาศอะเราจะรู้สึกว่าณที่ไหนที่เราได้ที่นั่นคือที่ดีที่สุดแล้วหนูคิดว่าทุกคนคิดอย่างนี้แต่ว่าพอถึงช่วงที่มันประกาศอะ
จริง
มันจะมีความตื่นเต้น อะแค่ผลด่วนอะแค่เราฟังอะเราก็จะรู้สึกตื่นเต้นเข้ามาแล้วไม่รู้ตื่นเต้นเรื่องอะไรแต่ว่ามันจะแบบสั่นไปหมดเลยทั้งลุ้นกับเพื่อนลุ้นกับตัวเองก็คือมวลมันมาครบมากเลยค่ะตอนนั้น
มีบอกอะไรกับตัวเองไหมตอนที่แบบได้ตำแหน่งทุกคนได้แบบตำแหน่งแล้ว
เหมือนตอนที่ได้อันดับใช่ไหมคะก็มีความรู้สึกว่าตกใจเหมือนกันช็อกเพราะว่าเหมือนเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าตัวเองจะขึ้นไปอยู่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะตั้งแต่แบบเข้าวงมาก็ไม่คิดว่าตัวเองจะติดเซมบัสึจากงาน General Election อะไรเงี้ยค่ะพอมาครั้งนี้เราได้มีโอกาสติดจริงๆรู้สึกว่าก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ พูดผิดๆถูกๆเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็รู้สึกขอบคุณแฟนคลับอย่างที่พี่เนยพูดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เห็นมาตลอดว่าแบบพวกเขาแบบพยายามขนาดไหนมันเหมือนมันตื้นตันไปหมดวันนั้นมันก็แบบ พูดอะไรไม่ถูกเลยค่ะแต่ว่าก็รู้สึกขอบคุณอย่างแบบจากใจจริงเลยค่ะ
มันมีความคาดหวังบ้างไหมตอนที่แบบฟังประกาศหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่
ค่ะอ๋อ <laughs> นึกว่าจะตอบ ก็สำหรับความคาดหวังของน้ำหนึ่งคือตอนนั้นนะด้วยความที่หนูได้ที่10มา2ปีซ้อนใช่ไหมคะมันก็เลยมีความคาดหวังว่าแบบเอ๊ะหรือปีนี้เราแบบว่าอยากจะขยับขึ้นไปนะเพราะว่าแบบก็อยากออกจากที่10แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะพอไปถึงที่10กำลังจะประกาศที่10มันก็เกิดเป็นความเหมือนแพนิคขึ้นมาว่าแบบ กลัวเลขนี้จังเลยอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะแต่ว่าก็มีน้องอยู่ข้างอะไรก็แบบว่านั่งจับมือน้องพี่กลัวมิวสิกพี่กลัว
ลุ้น
ใช่แต่พอแบบว่า มันผ่านไปเรื่อยๆแล้วก็ เข้าสู่คามิเซเว่นใช่มันก็เริ่มเป็นความรู้สึกแบบ เซอร์ไพรส์จังเลยที่แบบว่าแฟนคลับสามารถพาเรามาถึงจุดๆนี้ได้อะไรก็แบบอยากขอบคุณพวกเขาเหมือนกันที่แบบว่าพยายามกันอย่างหนักหน่วงและเต็มที่เพื่อแบบแค่ความสุขของหนูเพื่อแบบให้หนูได้แบบขึ้นมาเป็นคามิเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พาเราไปแบบได้ไกลกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย่เนาะ
ใช ค่ะ
อืม อยากรู้ว่าอย่างการเลือกตั้งอะสำหรับแต่ละคนอะมันมีความสำคัญกับเรายังไงบ้างอะ อืม
จริงๆมันน่าจะเป็นที่แฟนคลับหรือเปล่าเพราะว่า
อืม
สำหรับเขามันคือโอกาสที่เขาจะได้เลือกเซมบัสึของเขาเองอะค่ะโอกาสที่แบบบางที
ใช่
member คนนี้อาจจะไม่ได้ติดสิ่งที่แล้วแต่ว่าในคราวนี้เขามีสิทธิ์ที่จะแบบพา member คนนี้ไปถึงฝั่งฝันได้เพราะงั้นหนูเลยรู้สึกว่าแฟนคลับหลายๆคนเองก็ตั้งใจให้กับงานนี้มากๆอะค่ะส่วนเราแบบมันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเหมือนกันเพราะเราทำได้มากสุดก็คือให้กำลังใจเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่
อืม
อืมค่ะ
แต่ว่ามันก็ทำให้รู้สึกแบบเหมือนหนูรู้สึกว่าใน GE ทุกครั้งอะค่ะมันเป็นเส้นทางที่ ทั้งเราเองและทั้งแฟนคลับอะมันจะมีความแบบกดดันเล็กๆหรือความกังวลเกิดขึ้นอยู่แล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันทำให้พวกเรารู้ว่าเราไม่ได้สู้คนเดียวหรือว่าเขาก็ไม่ได้สู้คนเดียวเราแบบต่างมีกันและกันมาตลอดอะไรเงี้ยต่อให้มันจะเป็นแบบงานที่มีความกังวลสูงหรือมีความเครียดสูงแต่เราก็ผ่านมันมาด้วยกันได้
อืม
เพราะมันต้องอาศัยความเชื่อใจกันด้วยเนาะระหว่างเรากับเขาอะว่าแบบมันจะแค่ไหนอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
อะไรบ้าง
ได้ค่ะ เราจะมาเปิดแผงกันตรงนี้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
โอเค ในงาน General Election นะคะ เราก็จะมีการคัดเลือกเซมบัสึแบ่งออกเป็น 3 หมวดนะคะ 3 อันดับ ก็คือเซตแรกเนี่ยจะเรียกกันว่าเซมบัสึหรือว่าผู้ถูกเลือกนั่นเองค่ะ แล้วรองลงมาก็จะเรียกว่า Undergirls แล้วถัดมาอีกก็จะเรียกว่า Next Girl ค่ะ แต่ว่าในความสำคัญครั้งเนี้ยก็คือเซมบัสึเท่านั้นที่จะได้ไปถ่าย MV ที่ญี่ปุ่น แล้วก็จะมีรุ่นพี่โอคาดะนานะซังกับยูริซังเป็นคนแต่งเพลง แล้วก็ออกแบบท่าเต้นให้กับพวกเรา แล้วก็ถัดไปอีกก็จะมีคามิเซเว่นนะคะ ก็แบบหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินแล้วก็แบบเอ้ยมันคืออะไรกันเทพเจ้าทั้ง7เนี่ยอะไรเงี้ย จุดเริ่มต้นก็มาจากทางญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ที่มี member ทั้งหมด 7 คนที่ถูกสลับตำแหน่งกันไปมาตลอดงาน GE เหมือนแบบว่าบางทีคนนี้ได้ที่ 1 บางทีคนนี้ได้ที่2แล้วบางทีคนนี้ได้ที่ 3 เหมือนเขาสลับกันเองอยู่ 7 ตำแหน่งเนี่ยแหละค่ะ จนแบบแฟนคลับแบบเอ้ยหลายปีผ่านมาแล้วเธอก็ยังคงสลับกัน 7 ตำแหน่ง งั้นก็ถูกเรียกว่าเทพเจ้าทั้ง 7 หรือว่าคามิเซเว่นไปเลยก็แล้วกัน หลังจากนั้นมาพอแบบที่ไทยมีปุ๊บเราก็เลยรับวัฒนธรรมส่วนนี้ของทางญี่ปุ่นมาด้วยค่ะ ก็เลยมีสิ่งที่เรียกว่าคามิเซเว่นด้วยนั่นเอง ก็มีใครเสริมอะไรไหมคะ
เพิ่งรู้นะเนี่ย
จริงเหรอ
แต่ว่าเนี่ยอันเนี้ย
ใช่แต่ว่าของเราไม่เหมือน
อุ้ย
แล้วเห็นว่ารอบนี้มีการใช้โทเค็นในการทำเป็นโหวตด้วย อันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็โทเค็นที่เราใช้โหวตนะคะ ก็จะอยู่บนระบบบล็อกเชนก็คือเป็นบล็อกที่มีความโปร่งใส แล้วทุกคนก็สามารถเช็คได้ คือครั้งก่อนๆเราก็มีความโปร่งใสเหมือนกันนะคะ แต่ว่าในครั้งนี้มันแค่จะสามารถดูเป็นเหมือน Data ได้เลยว่าแบบในช่วงเวลาเท่าไหนที่ member คนไหนมีอันดับโหวตประมาณเท่าไหร่ แต่ว่ามันจะไม่ได้เช็คได้ real time นะคะ ก็คือหลังจากปิดโหวตไปแล้วเท่านั้นแฟนคลับถึงจะสามารถไปย้อนเช็คได้ว่าแบบเออในตอนนั้นมันมีคนลงโหวตไปแล้วเท่านี้นะอะไรเงี้ยมันจะแบบเห็นมาเป็นตัวเลขที่ชัดเจนค่ะ ใช่
พูดถึงแต่ละคนบ้างตอนนี้มีตำแหน่ง มีลำดับที่เท่าไหร่กันบ้าง
เรียงเรียงเรียง
ค่ะ ของน้ำหนึ่งได้อันดับที่ 4 ในปีนี้ค่ะ
ค่ะมิวสิกได้ที่ 2 ค่ะ
ค่ะของเนยได้ที่ 3 ค่ะ
ของตะวันได้ที่ 7 ค่ะ
ของจี้ได้ที่ 12 ค่ะ
ไข่มุกได้ที่ 14 ค่ะ
มีใครได้ lucky number ของตัวเองบ้างไหม
แบบคิดไว้ว่าจะได้ตำแหน่งนี้แล้วก็ได้จริง ๆ อย่างนี้ใช่ไหมคะ มีไหมอ่ะ
ไม่มี
จริงๆอ่ะมีนะ แต่ว่าแบบน้อยมากค่ะ ก็เหมือนเห็นแฟนคลับทำสถิติอยู่น่าจะเป็นแบบของ Fortune CGM48 ที่แบบเขาเลือกลำดับที่ 22 แล้วเขาก็แบบได้ลำดับนั้นจริงๆ
อ๋อที่เขาพูดวันนั้น
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
ส่วนใหญ่หลุดพ้นกันหมด
ใช่ค่ะ
หลุดพ้นแล้ว
โอ้โห ตำนานของแต่ละคนเหรอคะ ที่สร้างไว้ก็เยอะนะ
ดีไหม
ไม่ดีเลยสักอันหนูอะ ลบได้ไหม อะไรนะคะ
หรือว่าเราพูดของเพื่อน
ของเพื่อน
แบบว่าช่วยกัน
ช่วยกันนึกช่วยกันนึก เริ่มจากพี่น้ำหนึ่งเลย ไว้ข้างหน้ากันเลย
เริ่มที่ตำนานของน้ำหนึ่งก็ได้
โอ้
บางคนบอกให้เลขตรงมาหลายงวด
อุ้ย อันนี้เป็นชื่อเสียงมาก
เป็นแม่น้ำหนึ่ง
แต่ว่าหนูก็รู้สึกว่าตอนเคยไปเล่นเกมด้วยกันในอันหนึ่งอะค่ะแล้วมันจะต้องเปิดแผ่นป้ายแล้วเขาเป็นคนที่แม่นมากอะแม่นแบบตัวเลขหรือจับคู่อะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่เหมือน
มีเซนส์
ใช่เป็นคนมีเซนส์ใช่
หนูว่าของหนูตำนานที่แบบแฟนคลับพูดถึงคือตอนออดิชั่นเป็นการออดิชั่นด้วยเพลงฮิปโป
ใช่อันนี้จริง
แบบว่าแฟนคลับจะพูดถึงเสมอแบบว่าในเวลาจะมีการออดิชั่นแต่ละรุ่นก็แบบมันจะย้อนภาพมันจะย้อนกลับมาถูกรีกลับมาอีกครั้งอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าบางทีปล่อยให้มันหายไปก็ได้แบบว่า
กำลังจะถามว่าพี่เอามาแปะได้ไหม
อุ้ยก็ได้ค่ะถ้าเป็นพี่หนูให้ ใช่ค่ะ
แต่ใช่ Talk of the Town มากอันนี้
แล้วตอนนั้นทำไมเราเลือกสิ่งนี้ขึ้นมา
คือจริงๆหนูเตรียมเพลงสวยๆไปก็มีร้องเพลงดีๆก็มีแต่เขาไม่ตัดมาให้หนู คืออาจจะเรื่องลิขสิทธิ์หรืออะไรก็ไม่รู้แล้วเพลงฮิปโปอาจจะไม่มีลิขสิทธิ์ <laughs> ก็เลยเป็นเพลงนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่ผู้บริหารค่ะถามว่าแบบอยู่มหาลัยทำอะไรหนูว่าหนูสันทนาการได้ค่ะ เขาก็เลยให้หนูโชว์ความสามารถนั้นออกมา
ให้สั่นเลย
ให้สั่นให้เขาดูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็น <laughs> ใช่
มันเป็นการวาง character ให้ตั้งแต่ตอนนั้นเรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้ตั้งใจค่ะ <laughs> จริงๆก็อยากขายสวยแต่ว่า สุดท้ายได้ขายขำ
ไม่เป็นไรค่ะตำนานสวยเราสร้างได้
โอ้ย ใช่ แล้วมิวสิก
อุ้ย
วันเปิดตัว
ทำไมเฮ้ยอ่ะโอ๊ย
ยังตราตรึงอยู่ทุกวันนี้
ใช่เพราะเป็นวันเปิดตัวแล้วแบบหัวโขกไม้
ดังป๊อก
ใช่ คือแบบอยากไหว้สวยๆค่ะเพราะเราแบบ คือด้วยความที่อยู่โรงเรียนหญิงล้วนมาเนาะเขาก็สอนไหว้แล้วเราก็แบบได้รางวัลมารยาทงามมาหลายปีใช่จริงๆเห็นแบบนี้หนูมีจริงๆนะพี่ <laughs> ใช่ทีนี้แบบพอวันงานเปิดตัวปุ๊บเราก็เลยกะแบบไหว้สวยๆค่ะแล้วหัวมันไปโขกไม้
เดี๋ยวพี่จะจำลองให้
ไม่ เสียงวันนั้น
ใช่ขอโทษนะคะไม้วันนั้นมันกลมอันเนี้ยมันแบน
ได้เลือดนะวัน
ใช่เฉาะปุ๊บเลือดออกใช่แต่ก็ตาตรึงจนถึงวันนี้ค่ะ ใช่
เป็นนักร้องต้องโดนไมค์โขกหัว
จริงเหรอพี่ หลักการนี้ลองไหม
พี่ฮะ ของจะดังเลยของดัง
ไม่ไมค์เฉาะหัวเอ้ยไม่ไมค์
เฉาะ
ไม่ไมค์อะไรนะ
โขกหัว
ฟันเฉาะ
โอ้ยอันเนี้ยเจ็บ
เราเป็นกันบ่อยนะมันเจาะ
มันเฉ
แล้วมันจะ
ใช่เต้นไปด้วย
เป็นอารมณ์ที่กำลังคิดว่าตัวเองกำลังสวยอะตอนนั้นอะ
เออใช่
มันจะเป็น moment ที่สมมติว่าอุ้ยฉันวันนี้ฉันเต้นสวยแหละ ยิ้มอย่างสวยเลย ฟันเฉาะใหม่แล้วคือแฟนคลับมองหน้าเราอยู่แล้วเขาจะรู้สึกยังไงอะ เอาแบบเอ๊ะเธออะไรอย่างเงี้ยฟันเฉาะใหม่นะเลือดออกไหมอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้เห็นไม theater มากเลยค่ะ
เอ้ย
ไม theater นี่แดงไปหมดเลยแบบไม่รู้ว่าเลือดหรือลิปด้วย
มันเยิน จริงจริง ลิฟ
แดงไม่รู้แดงอะไรอะแต่คิดว่าเป็นลิปแหละ
จริง
เรื่องนี้ก็ตำนานใหญ่เหมือนกัน
อ่ะของ
ของเนยเหรอ อืม
อืม
ถ้าเมื่อก่อนอ่ะจะเป็นเรื่องไม่กินผักถ้าเกิดที่ member พูดบ่อยๆแต่เดี๋ยวนี้พี่เนยกินแล้วไงพี่เนยกินเก่งด้วยผักอะ
เอ้ยเดี๋ยวนี้ <laughs> งั้นหนูเอาเรื่องกินละกันหนูคิดเอง
อืม
คือหนูอาจจะสัมผัสได้อย่างเพื่อนๆแบบเวลาที่แบบตื่นเต้นหรือมีงานอะไรที่เนี่ยจะกินข้าวไม่ค่อยลงกันหรือว่าจะไม่ค่อยกินหรือเวลาตอนหนูไปเดินสายกับน้องๆก็รู้สึกว่าน้องกินน้อยกันมากเลยค่ะแล้วหนูก็ถามว่ากินแค่นี้เองเหรอแต่หนูว่าเป็นคนที่ต่อให้ในสถานการณ์อะไรหนูก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันอร่อยสำหรับหนูไปทุกอย่างใช่หนูจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้เลยค่ะ
ตำนานที่ไหน
Enjoy eating
ของ
ตาหวาน
สว่าง
ความแบบว่าเวอร์วังแบบมิสแกรนอะไรแบบ
ถึงอะไรจีจี้ <laughs>
ดูแบบนางงาม
อ่ะอ่ะอ่ะยังไงจีจี้
มันไม่ได้ยินใช่ไหม
จัดไปเลย
คือของพี่หวานอะตั้งแต่เข้ามารู้สึกถึงความแบบว่าเวอร์วังอลังการที่แบบพี่หวานสร้างมาทุกอย่างอะไรเงี้ยแบบว่ามิสแกรนนางงามคือนึกถึงพี่หวานเลยอะไรเงี้ย
เอออันเนี้ย
ใช่
รู้สึกว่าพี่หวานมีภาษาเฉพาะแบบเป็นน้ำเสียงที่แบบว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้อะ
เออใช่ใช่ใช่
อ่า
แต่ว่าแบบภาษาพี่หวานเลย
คือตาหวานอาจจะเป็นคนที่พูดแบบว่าเป็นคนที่พูด
ไม่ถึง
จะมีจริต
เออใช
ในการพูดค่ะคือดีแบบนี้คือตาหวาน
่
อ๋อ
สมัยที่แบบอีคาปูชิโน่แก้วใหญ่หวานน้อยดังก็คือตาหวานจะพูดอันนี้จะเป็นจริตแบบ
เป๊ะ
แม่มาแบบคือดีมากแล้วตำนานอีกอันหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความจัดการ
เออ อ่าอันเนี้ยใช่
การเป็นแม่บ้านใช
แม่บ้าน
่ ตาหวานคือเป็นแม่เป็นแม่ เป็นแม่ของทุกคน
ใช่
แบบเราโชคดีที่มีตาหวานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ล่าสุดเมื่อวันเสาร์มั้งคะตาหวานตื่นมาผัดสุกี้ให้พวกหนูกิน
<laughs>
ใช่ค่ะแล้วก็แบบว่าตาหวานจะเป็นคนที่แบบจัดการทุกอย่างแล้วก็ไปล้างจานล้างกระทะด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ประทับใจอะตอนกลางคืนที่แบบเหมือนตอนนั้นกินแบบมันมีของที่มันเหลือกันแล้วแบบเอ้ยไม่รู้จะทำยังไงพวกหนูก็ทำไงดีอะทิ้งเหรอเสียดายอะไรอย่างเงี้ยพี่หวานก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำผัดผักอะไรอย่างเงี้ยใช่แบบเขาคิดเมนูไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเออ
ชาบู อ่ะใช่ เป็นที่พักพิงของพวกเรา
เป็นที่พักพิง
ความเป็นแม่ศรีเรือนอะได้มาจากไหนเราอะ
ค่ะ
ความเป็นแม่ศรีเรือน
ความเป็นแม่ศรีเรือนเหรอคะน่าจะมาจากตอนอยู่บ้านมากกว่าค่ะว่าตอนอยู่บ้านก็จะโดนแม่ ค่อนข้างบางทีก็แบบว่ากินก็เก็บนะแบบว่าแม่ก็จะเป็นคนบอกแบบย้ำบ่อยๆจนเราทำอาจจะทำจนชินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมาอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เก็บของเราเป็นปกติอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเห็นของคนอื่นด้วยเราก็เก็บให้เป็นปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้รู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบว่าจะจริงๆนี่ก็ไม่เคยดุนะหรือบางทีก็คือเห็นแล้วก็แค่เก็บให้อะไรอย่างเงี้ย
จะเข้าไปเงียบๆ
จะเข้าไปเงียบๆแล้วก็ไปเก็บจัดให้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีบ่นๆบ้างแต่ก็เป็นบ่นที่ไม่ได้บ่นแบบว่าจริงจังอ่ะแค่บ่นแซวๆเล่นเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ตอนที่ว่าบ่นเนี่ยไม่น่ากลัวเท่ากับเดินไปเก็บเงียบๆนะ
ในใจ
แล้วเราจะรู้สึกผิดเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราต้องไปช่วยหรือเปล่า
เอ้ยอยากรู้ความรู้สึกของการเป็นแบบคนดูแลมันมีความสุขยังไงเพื่อนๆกินอาหารของเราหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ จริงคืออยู่อย่างที่บอกก็อยู่บ้านก็เป็นคนทำกับข้าวให้ที่บ้านกินบ้างอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะบางทีก็ยังอยู่ที่บ้านบางทีก็เห็นว่าเขายุ่งๆหรือบางคนบางทีเหนื่อยเราว่างอะไรเงี้ยเราก็เดี๋ยวทำให้อะไรเงี้ยแล้วมันก็คงเป็นน่าจะเป็นนิสัยด้วยที่แบบว่าอยากทำให้เฉยๆไม่ต้องมีใครขอก็ได้แต่แค่รู้สึกว่าอยากทำให้อยากแบบว่าอยากกินอะไรก็บอกอยากทำอะไรก็แค่บอกอะไรเงี้ยก็คือเป็นความรู้สึกว่าอยากดูแลอยากทำให้อะไรเงี้ยค่ะใช่ เราก็ happy แต่เราก็ไม่รู้มันอร่อยจริงไหมไม่อร่อยจริงหรืออะไรใดๆหนูก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแต่แค่รู้สึกว่าไม่เป็นไรเราอยากทำให้ด้วยใจจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ อ่ะ จีจี
ต่อของพี่หวานหนูดูแย่เลยอ่ะหนูดูแบบไม่มีอะไรดีเลยชีวิตนี้
จีจี้เหรอ จริงๆก็ส่งคล้ายๆตาหวานนะ
ไม่คนที่พูดอ่ะไม่ใช่หนูไงไม่
เราทำไงอย่างเงี้ย จีจี้จริงๆส่งคล้ายๆตาหวาน จะมีจริตเหมือนกันจะมีจริตเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่ารู้สึกถ้าเป็นนึกถึงจี้นึกถึงแบบสมัยที่หมูติดมันดัง หมูติดมัน sample ได้ไหม ยังไงนะ
ไม่เหมือนฮิปโปอ่ะที่เป็นตำนานที่ก็ไม่ได้อยากรื้อเหมือนกัน คือมันเป็น คือมันเหมือนมาจากหน้างานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคือเอาจริงๆนะคือหนูไปดูคลิปตัวเองใช่ปะ หนูเขาขำอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือหนูก็ยังไม่เข้าใจทุกวันนี้คือหนูไปดูคลิปตัวเองหนูไม่ได้ขำอะไรเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยขำๆอาจจะเป็นที่จริตอะไรเงี้ยเนาะ
มันโดนใจ
แบบหมูตีมานวะ อะไรโอดโอดวะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบจริตตอนนั้นค่ะ
คือตอนนั้นคือเป็นอย่างนี้คือแสดงอันนี้ออกไปมันคือเหตุการณ์อะไรอะอยาก
คือเหมือนตอนนั้นน่ะพี่เต็นกับมิวสิกอะแสดง Where We Belong ใช่ไหมแล้วเหมือนหนูอะก็ไปตู้ปลาแล้วเหมือนเขาให้โปรโมทหนังเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ให้ character มาว่า ให้เป็นฉากหนึ่งในหนังแล้วก็ให้เป็น character นี้แล้วก็เหมือน เขาก็อยากให้มันออกมาตลกอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบพูดสำเนียงนี้ออกไปอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ก็เลยเป็นอันนั้น
แต่เพื่อนๆน่าจะรู้จักจีจี้ในมุมแบบความเป็นแบบตลกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแนวแบบสร้างเสียงหัวเราะ
สร้างสีสัน
จี้แบบจี้แบบเป็นคนตลกธรรมชาติอะแบบทำให้แบบเราแบบมีเสียงหัวเราะได้ตลอดเลยแบบเมื่อวานที่ไปกันกับพี่เป้อะพี่เป้ก็บอกว่าอยู่เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกว่าผ่อนคลายอะไรเงี้ยใช่เป็นคนที่รู้สึกว่าสนุกอยู่ด้วยแล้วสนุกอย่างเงี้ย ใช่
คุ้มใครเหรอ
คุณไข่คุณไข่
เพนกวิน
ขนมหวานตัดเย็บ
ใช่ งานแบบประดิษฐ์ประดอย
ความเป็นผู้แบบผู้หญิง
ผู้หญิง
ทำขนมเย็บปักถักร้อยก็คือคุณไข่เป็นหมด
ใช่จริง
ค่ะก็แบบว่าเวลานึกถึงแบบขนมอะไรก็จะนึกถึงคุณไข่เลย
อันนี้จริง
แบบเดินมาแล้วแบบเห็นน้ำตาลแล้ว เห็นแป้งเห็นน้ำตาล
กลิ่นลอยมา
กลิ่นลอยมากลิ่นเบเกอรี่ลอยมา ใช่ก็จะเป็นแบบคนที่มีความสามารถด้านนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาตัดเย็บชุดเองด้วยใช่ไหม
ใช่
แฟนมีตก็เห็น
ใช่ใช่
ใช่
ใช่ ตอนนั้นแบบทำแฟนมีตมิมิกุโมพี่ไข่ก็เป็นคนตัดกระโปรงให้พวกหนูใส่ใช่แบบ Amazing
แบบไม่ได้ทำแค่เล่นๆแบบจริงจังด้วย
จริงจังใช่
เขาอยากเปิดร้านนี่ที่เขาเคย
ใช่ไหมอยากเปิดร้านด้วยค่ะในอนาคตแล้วก็ตอนช่วงโควิดอะหนูทำแฮชแท็กขึ้นมาเอาไว้แบบลงรูปหรือลงคลิปที่เกี่ยวกับแบบหนูทำเสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะก็ชื่อว่าแฮชแท็กไข่มุกกูตู เหมือนโอกูตูอย่างเงี้ย <laughs> เป็นไข่มุกกูตูนะคะอะไรอย่างงี้ก็แบบว่าให้คนแบบเข้าไปดูได้ เข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็มีชุดเซมที่ทุกคนออกแบบด้วยก็แบบให้แฟนคลับช่วยกันโหวตว่าเอ้ยอยากได้แบบ ท่อนบนแบบไหนอยากได้แขนเสื้อแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เขาโหวตมาเดี๋ยวหนูตัดเย็บเลย ใช่ใช่ใช่
สิ่งหน้าก็น่าจะได้เห็น
อุ้ย อุ้ย16 คนเลยเรา <laughs> ขอเวลาในการทำ1 ปี
ทำคนเดียวด้วย
ลูกมือคนละ station เย็บคนหนึ่งตัด
ได้เย็บนิ้วตัวเองเข้าไปอ่ะความสามารถเยอะจัด
ที่ผ่านมาแบบมีเปิดคอร์สแชร์เรื่องนี้กันไหมคะว่าทำยังไงมีวิธียังไงมีแบบใครมาขอคำปรึกษา
พี่ไข่ทำคลิปนี่แบบคลิปแทบจะสอนเลยแบบเห็นหมดเลยว่าพี่ไข่ทำยังไง
ใช่ใช่ ก็จริงๆอ่ะมีบ้างนะคะแต่ว่าก็ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบน้องๆที่แบบชอบคอสเพย์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาถามว่าแบบเอ้ยพี่ชุดเนี้ยมันแบบทำยากไหมอะไรอย่างงี้หรือว่าแบบใช้ผ้าอันไหนดีอะไรแบบเนี้ยค่ะ
นอกจากตำนานของแบบเราแต่ละคนแล้วสำหรับเราเรารู้สึกว่า BNK ตอนนี้เป็นตำนานยังไงบ้าง
โอ้โหตำนานเยอะนะ
เยอะนะ
เออตรงนั้น
ตำแหน่งอยู่ไม่นานแต่ตำนานอยู่ตลอดไปค่ะ
BNK
หรืออยากจะเห็น BNK เป็นตำนานแบบไหนก็ได้
อืม
จริงๆที่หนูแบบคือเราเองก็ไม่เคยมานั่งดูหรอกเนาะว่าเราเป็นตำนานอะไรบ้าง แต่ว่าที่เคยเห็นแฟนคลับพูดๆก็จะมีพวกแบบการจำ blocking อะค่ะ เพราะว่าพวกหนูจะมี blocking ทั้งแบบ 16 คนแบบเซมบัส20 คนแบบ 6 คนอะไรเงี้ย แล้วก็ล่าสุดก็มีเทนนิสเตก็เป็น blocking แบบ 9 คนอะไรเงี้ยแล้วเวลาเราขึ้นงานก็คือเราจะมีการแบบสับสลับตำแหน่งกันตลอดตามหมายเลขแล้วก็ member ที่ไปอย่างเงี้ยเพราะงั้นมันก็เลยจะเป็นแบบ Talk of the Town มากของแบบการที่ member BNK48 ต้องจำหลายตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อนึกออกอันหนึ่งที่เขาบอกว่าแบบว่า BNK48 แบบกระดูกเบอร์เดียวกันอะอันนี้แบบคนแฟนคลับจะพูดบ่อยมากเวลาขึ้นแบบอย่างอันล่าสุดก็คือ SayonaraCrawl ที่ 32 คนอะไรเงี้ยเขาบอกโอ้โหกระดูกเบอร์เดียวกันคือแบบกระ ไปแบบพร้อมกันหมดเลยอะไร
เขาดูไม่ทัน
พร้อมกัน
ใช่
ไม่ใช่เต้นพร้อมกันนะกระดูกกรอบแกรบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กว่าจะได้มาเป็นตำนาน blocking อย่างเงี้ยคือเราใช้เวลาทุ่มเทกับการฝึกตรงนี้นาน
ที่เห็นหยาดเหงื่อและน้ำตาของหนูไหมคะอย่างเงี้ย
จริงๆก็ต้องแทบตลอดเวลาเลยเนาะเพราะว่าเหมือนเราต้องเปลี่ยนเหมือนในซิงเกิลหนึ่งเราแทบจะไม่ได้ขึ้น blocking ซ้ำด้วยแหละแบบมันก็เหมือนต้องแบบฝึกอยู่ตลอดเวลาอะงานหน้าเราต้องเป็นอีกตำแหน่งหนึ่งเราก็ต้องฝึกอยู่ตลอดเวลาใช่เพราะแบบหยุดไม่ได้
มันแบบยากจริงๆ
ใช่
เนาะเหมือนทุกครั้งที่แบบขึ้นงานใหม่เราก็ต้องแบบตรงนั้นเลย
ใช่ก็ต้องทำการบ้านกับงานใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนต้องฝึกจนให้ร่างกายจดจำ blocking แต่ละเพลง
เข้าไปในสายเลือดแล้วค่ะตอนนี้
หลับตาฝัน
หลับตาฝัน
พูดถึงได้บ้าง
อืม
ความพิเศษคืออะไร
ก็อย่างที่บอกตอนแรกก็คือความพิเศษก็จะมีรุ่นพี่ AKB ที่เขามาช่วยทำเพลงให้แล้วก็มาออกแบบท่าเต้นให้ค่ะแต่ว่าเอาจริงก็ยังไม่สามารถ spoil อะไรได้เยอะเพราะเราก็ยังไม่รู้อะไรเท่าไหร่ เลยค่ะใช่แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะเป็น แต่คิดว่ามันน่าจะออกมาดีแน่นอนแหละค่ะแล้วก็อีกอย่างคือเราพวกเราทั้ง16คนก็จะได้ไปถ่าย MV ที่ญี่ปุ่นก็แน่นอนการันตีถึงว่าความคมชัดของภาพความสวยงามบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเนี้ยน่าจะออกมาสวยแน่ๆค่ะใช่ไหนดีจ้ะเพื่อน
ช้อปปิ้ง
แกล้งน้องบางทีน้องก็แบบไม่ค่อยเข้าใจที่เราเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบน้องทำหน้างงๆจริงเหรอพี่หนูว่ามันไม่ใช่นะมันใช่คันนิ้งมันใช่อะไรอย่างเงี้ย
ผมเป็นยังไง
ยังไม่มีสารภาพรักแต่มีสารภาพว่ากลัวค่ะ
ใช่ แต่สุดท้ายคือเสลี่ยงสะดุดงงมากเลยนั่งมาสวยๆแต่ว่าน่ากลัวมั้ง น่ากลัว
อยากลองอะไรที่มันไม่ใช่ตัวเองแบบสุดๆหรือว่าอยากลองเล่นอะไรที่มันแบบดราม่าก็ไปสุดหรือ